ว่าพระโสดาบันก็ดีสกทาคามีก็ดีมีกรรมฐานไม่หนัก ใช้เฉพาะอนุสติอย่างเดียวพอ ไม่ต้องใช้ฌานสมาบัติเบื้องสูง คำว่าอนุสติเราตามนึกถึงก็คือหนึ่งนึกถึงความตาย สองนึกถึงพระพุทธเจ้า สามนึกถึงพระธรรม สี่นึกถึงพระอริยสงฆ์ห้านึกถึงศีล เท่านี้นะ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติได้ตามนี้เป็นของไม่หนัก ทุกคนสามารถจะหนีกฎของกรรมได้ คำว่าหนีกฎของกรรมก็หมายความต้องตายจากความเป็นคน เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วโทษแห่งปาณาติบาตการฆ่าสัตว์จะไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษจาทินาทานการโกงเขาบ้างลักขโมยเขาบ้างจะไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษจากกาเมสุมิจฉาจารที่ละเมิดความรักของบุคคลอื่นก็ไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษมุสาวาทที่เคยกล่าววาจามดเท็จก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ โทษจากการดื่มสุราเมรัยก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพระโสดาบันลงอบายภูมิไม่ได้ ถ้าหากถามว่าใครห้ามก็ต้องตอบว่ากฎของกรรมคือความดีห้าม ถ้าพระโสดาบันลงไปนรกขุมไหนขุมนั้นไฟดับ ปัตนรกทั้งหมดก็จะมีแต่ความสุขฉะนั้นเขาจึงห้ามพระโสดาบันลงนรก พระโสดาบันก็จะทรงตัวได้แค่หนึ่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ สองเป็นเทวดาและสามเป็นนางฟ้าสี่เป็นพรหมนั้นนอกจากนั้นก็ขึ้นนิพพานไป นี่เป็นว่าเป็นกรรมฐานอารมณ์คิดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้อนุสติคิดให้ทรงตัว